อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับที่เข้ามาในส่วนของบัญชี True Money Wallet ที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับเพียงแค่เราทำเงินบนแอปฟรีบนมือถือนะครับผมก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่สนใจอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็มาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงเราจะมีรายได้แบบนี้นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมเพียงแค่เรามีมือถือหนึ่งเครื่องนะครับก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับผมจะเป็นระบบของ Android หรือว่า iOS ก็ได้นะครับแต่แอปวันนี้เป็นระบบของ Android เนาะใครที่มี Android เนี่ยก็สามารถมาทำเงินได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับที่ผมใช้ในการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับที่ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยใครที่สนใจอยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet นะครับก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปใช้งานดูได้นะครับสำหรับแอปนี้ดาวน์โหลดได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะที่ Play Store ได้เลยเขียนคำว่า GoNovel นะครับตามชื่อที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับก็จะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้นะครับผมขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปเหมือนกันเนาะสามารถไปดูกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นในส่วนของแอปนี้หรือว่าติดตั้งครั้งแรกนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของเมนูของแอปนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด ห้า เมนูนะครับซึ่งแอปนี้ก็เป็นเมนูภาษาไทยนะครับใช้งานสะดวกและก็ง่ายแน่นอนนะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับต้องขออธิบายก่อนว่าแอปนี้คืออะไรทำเงินแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับแอป GoNovel นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนวนิยายนะครับหรือจะมีการดูคลิปวิดีโอนะครับซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นคลิปที่อยู่บนของ YouTube เลยนะครับแล้วก็จะมีภารกิจให้เราทำเพื่อที่จะรับคะแนนเหรียญทองแล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับตรงนี้จะมีเหรียญให้เรารับด้วยนะนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสี่สิบนะครับผมแล้วก็สี่สิบหกตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับเหรียญคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet เนาะนี่ครับกดเข้าไปนะถ้าเราอยากรับเพิ่มเป็นคูณสองนะครับหรือว่าสองเท่าเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนั่นเองนะครับผมผมจะรับแค่นี้นะครับต่อไปวิธีการอ่านนิยายนะครับเราก็สามารถเลือกนิยายได้นะครับว่าเราเนี่ยจะอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแบบไหนเราก็กดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับสังเกตด้านล่างขวาเนี่ยจะมีคำว่าอ่านต่อเนาะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับสังเกตด้านขวามือบนตรงนี้จะมีกล่องหรือว่าหีบเนี่ยที่จะเป็นตัวในส่วนของการเก็บคะแนนนะครับให้เราทำการเลื่อนอ่านนิยายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขีดมันจะเต็มวงกลมและและเราก็จะได้รับในส่วนของหีบหรือว่ากล่องเนี่ยนำมาเปิดเพื่อที่จะรับคะแนนเหรียญทองเนาะนี่ครับเราก็เลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เราจะได้รับกล่องหรือว่าหีบมานะครับเพื่อที่จะเอาไปเปิดรับคะแนนนะไม่ยากนะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นี้พอนะครับเราก็จะได้รับกล่องมาแล้วนะครับผมนะครับแค่นี้เลยนะครับในส่วนของการอ่านนิยายนะครับไม่ยากนะครับเพื่อนๆลองอ่านดูเนาะต่อไปเป็นเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองจะเป็นเกี่ยวกับการดูคลิปวิดีโอนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปที่อยู่บน YouTube ทั่วไปเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเพลงนะครับอ่าขวานบินนะครับของพี่สิงโตนำโชคเนาะและก็พี่โจ๊กเกอร์อ่าโจ๊กโซคูนะไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะนี่ครับมันก็อยู่ในส่วนของ YouTube ทั่วไปนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงนะครับก็สามารถมาเปิดผ่านแอป GoNovel ได้นะครับมันก็สามารถฟังได้เหมือนกันนะครับการฟังเพลงในส่วนของคลิปวิดีโอนี้หรือว่าการดูคลิปวิดีโอนะครับในแอปนี้นะครับมันจะได้รับเป็นกล่องนะครับผมสังเกตตรงนี้นะจะมีกล่องอยู่นะครับอันนี้ผมเปิดเพลงแล้วกันเนาะอันนี้เป็นเพลงที่ผมฟังนะครับแนวเพลงเนี่ยมันจะเป็นแนวทั้งไทยและก็อังกฤษนะครับผมจะเปิดเพลงที่มันจะมีความยาวนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่าสามชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพราะว่าในส่วนของกล่องเนี่ยมันก็จะได้รับเรื่อยๆนะครับอ่ามันจะรับได้เรื่อยๆเพราะว่าผมไม่อยากกดข้ามหรือว่ากดเปลี่ยนคลิปวิดีโอบ่อยนะครับผมอ่ะกดฟังประมาณนี้นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้เราสามารถกดรับได้นะสี่ร้อยคะแนนนะครับผมนะครับผมก็เปิดคลิปวิดีโอให้มาเล่นไปนะครับแล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเนาะเราทำงานเราเล่นเกมแล้วก็เปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆนะครับผมให้มาเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถเก็บกล่องตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับซึ่งมันก็จะเล่นไปกล่องเนี่ยมันก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดเลื่อนหน้าจอเหมือนกับการอ่านนิยายนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำเงินที่ง่ายที่สุดนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้จับมือถือบ่อยแต่อยากจะทำเงินโดยที่เราไม่ต้องกดเราก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอทิ้งไว้นะครับปล่อยให้มาเล่นไปเรื่อยๆกล่องตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งวันเนี่ยมันจำกัดจำนวนครั้งหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะเราก็สามารถทำไปเรื่อยๆได้เก็บกล่องตรงนี้ไปเรื่อยๆได้พอเรามีกล่องแล้วเราจะทำอย่างไรย้อนกลับมานะครับกดไปที่เมนูที่สามนะ สำหรับกล่องที่เรามีนะครับเราสามารถมาเปิดรับคะแนนหรือว่าเปิดหาคะแนนตรงนี้ได้นะครับอ่ะกดเข้าไปอันนี้จะเป็นการเปิดกล่องเนาะในส่วนของคะแนนในกล่องเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับมันจะเป็นการสุ่มคะแนนให้เรานะครับผมเมื่อกี้ร้อยกว่าคะแนนนะครับครั้งนี้ร้อยยี่สิบสี่เลยนะครับผมนี่ครับก็เปิดเก็บคะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมยินดีด้วยคุณได้รับกล่องปริศนานะครับอ่ะเราก็รอสักครู่เนาะถ้าของใครนะครับได้รับแบบนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันอาจจะชวนให้เราไปดาวน์โหลดแอปเข้ามาเล่นและก็อาจจะเป็นการลงทุนหรือว่าพนันนะครับคนที่จะดูให้ดีก่อนเนาะอันนี้ผมจะไม่สนใจเลยนะครับต่อไปอันที่สองนะครับเป็นถุงแดงนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนหรือเป็นเงินสามสิบบาทอ่ะกดรับตอนนี้เลยเราจะต้องหาคะแนนเหรียญทองเนี่ยอีก หนึ่งห หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนน ถึงเราจะเต็ม หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนเราจะได้เงิน สามสิบ บาทนะครับวิธีการเล่นนะครับหมุนได้ตรงนี้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าเราหมุน สาม ครั้งแล้วเนี่ยคะแนนตรงนี้ยังไม่ครบ หนึ่งร้อย นะครับผมเราจะต้องไปชวนเพื่อนมาช่วยนะครับก็คือการเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะมีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมอ่าพอหมดแล้วเราก็สามารถทำใหม่ได้นะครับก็คือเริ่มต้นใหม่ในวันต่อไปนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมนี้ต่อไปวงล้อนะครับสำหรับวงล้อตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการหมุนวงล้อ สิบ ครั้งนะครับเราสามารถทำได้เลยนะครับโดยการกดจับรางวัลเท่านั้นเองนะครับตัวนี้จะเป็นการเช็คอินเนาะกดเข้าไปการเช็คอินตรงนี้นะครับมากสุดถึง สามหมื่น คะแนนเลยนะครับเราสามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเนาะแนะนำให้กดทุกวันนะครับโอเคนะครับย้อนกลับมานะครับตรงนี้ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับทดลองเล่นเกมนะครับเปิดการแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะเก็บคะแนนเหรียญทองนะครับบัตรขูดนะครับผมอ่ากดเข้าไปบัตรขูดนะครับตรงนี้เนี่ยหมุนได้นะครับหรือว่าขูดได้หกครั้งนะครับก็จะมีเงินรางวัลที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับผมตรงนี้จะเป็นรางวัลแจ็คพอตเนาะวิธีการรับเงินรางวัลตรงนี้นะครับหนึ่งเลยคือคุณจะต้องหารูปถุงเงินเนี่ยให้ได้หกอันนะครับถ้าคุณได้เจอหกอันเนี่ยคุณรับไปเลย สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทถ้าคุณไม่เจอก็จะได้รับเหรียญทองไปเนาะวิธีการเล่นก็ตามที่เขาสอนเลยนะครับอันนี้ผมได้มาที่สองอันนะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ยี่สิบคะแนนนะครับผมนี่ครับวิธีการเล่นก็ง่ายมากๆนะครับแค่นี้เลยนะครับในการเล่นนะไม่ยากนะครับเราก็ลองเล่นดูเนาะต่อไปก็ทำภารกิจต่างๆนะครับผมตามที่เขาขึ้นมาให้เราทำเลยนะครับการทำภารกิจนะครับผมก็จะได้ทั้งคะแนนเหรียญทองแล้วก็ตั๋วคูปองเนาะเราลองเข้าไปทำดูได้นะครับช่องทางที่เราจะได้รับคะแนนเร็วที่สุดแล้วก็ได้รับคูปองเยอะที่สุดคือการชวนเพื่อนนะครับกดเข้าไปการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เทคนิคส่วนบุคคลในแต่ละบุคคลเนาะว่าการเชิญเพื่อนของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันช่องทางการเชิญเพื่อนเนี่ยเชิญได้ทุกช่องทางเลยที่เป็นออนไลน์นะครับ Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram ได้หมดทุกช่องทางนะครับก็จะมีหลายๆคนคอมเมนต์นะครับผมไม่มีเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เราสนิทหรือว่าเพื่อนที่เรารู้จักนะครับคำว่าเพื่อนคือเชิญใครก็ได้นะครับทุกช่องทางออนไลน์นะครับคุณสามารถไปเชิญใครก็ได้เลยหรือว่าคุณจะไปยืมมือถือเพื่อนโดยตรงเลยนะเพื่อนข้างๆเราเลยนะเฮ้ยมึงยืมโทรศัพท์หน่อยแล้วก็เอาลิงก์เนี่ยส่งผ่านแชทให้ให้เขาติดตั้งเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะการเชิญเพื่อนก็กดเชิญทันทีเลยนะครับแล้วก็กดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้โพสต์ได้เลยนะครับตามช่องทางต่างๆได้ทุกช่องทางเลยเนาะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำคะแนนนะครับเมนูที่สี่นะครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของนิยายที่เราเคยเข้าไปดูเคยเข้าไปอ่านนะครับเมนูที่ห้านะครับในเรื่องของการถอนเงินนะครับก็กดมาที่ของฉันแล้วก็กดไปที่คำว่าถอนหรือว่าคะแนนของเรานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกช่องทางการถอนเงินได้เลยมี True Money Wallet PayPal เติมเงินมือถือนะครับขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนนะครับจะอยู่ที่สิบ บาทใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนแล้วก็หนึ่งร้อย คูปองในการแลกเปลี่ยนเนาะถอนเงินสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ ห หนึ่งพันหกร้อย บาทในการแลกเปลี่ยนนะครับ สองร้อย สี่ร้อย เก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยไม่ต้องใช้คูปองตรงนี้นะครับ เมื่อคุณมีคะแนนตรงนี้ครบ คุณก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ การถอนเงินไม่ยากนะครับ ดูด้านล่างคลิปนี้ได้ว่าต้องกรอกแบบไหนอย่างไรเนาะ ผมได้รีวิวไปแล้วนะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ การรับเงินล่าสุดนะครับ จากแอปนี้ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดู เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ